มารู้จักภาษาเดนมาร์กกับครูต๋องบอกต่อค่ะ วันนี้จะมาบอกต่อในเรื่อง HV-spørgsmål ค่ะ ตัวนี้ในภาษาเดนมาร์กเขาออกเสียงว่าโฮค่ะ ตัวนี้ในภาษาเดนมาร์กออกเสียงว่าวิค่ะ HV-spørgsmål ค่ะคำแรกนะคะ Hvem แปลว่าใครค่ะคำที่สองค่ะ Hvad แปลว่าอะไรค่ะ แต่คำนี้นะคะบางทีเขาจะออกเสียงว่าแวะหรือว่าวะอะไรอย่างนี้ก็เป็นไปได้นะคะคำที่สามค่ะ Hvor แปลว่าที่ไหนค่ะคำที่สี่ค่ะ Hvornår แปลว่าเมื่อไหร่ค่ะคำที่ห้าค่ะ Hvordan แปลว่ายังไงค่ะคำที่หกค่ะ Hvorfor แปลว่าทำไมค่ะคำที่เจ็ดค่ะ Hvad så แปลว่าแล้วยังไงล่ะ แล้วอะไรล่ะ ประมาณนี้นะคะคำทั้ง7คำนี้นะคะ เขาจะใช้เป็นคำขึ้นต้นประโยคคำถามค่ะ แต่ว่าในบางกรณีก็จะนำมาใช้เป็นคำเชื่อมประโยคได้ค่ะ แต่นั่นต้องเรียนรู้ให้ลึกไปกว่านี้นะคะ ตอนนี้เรายังเพิ่งเริ่มต้นเรียนใหม่ๆ อาจจะยังไม่ได้รู้จักคำในภาษาเดนมาร์กที่จะเอามาตั้งคำถามเองได้ ก็ติดตามครูต๋องไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะนำมาบอกต่อไปเรื่อยๆค่ะคำพวกนี้นะคะ ถ้าสมมุติว่าเรายังไม่รู้จักว่าจะใช้ให้เป็นประโยค คือเอาตั้งเป็นประโยคคำถามเลยอย่างเงี้ยค่ะ เรายังไม่รู้จักคำอื่นใช่ไหมคะ ในเมื่อเรายังเป็นมือใหม่หัดขับใช่ไหมคะ แต่ว่าเราสามารถใช้เดี่ยวๆก็ได้ค่ะ อย่างเช่นคำว่า hvem เงี้ยค่ะ ใครอะไรเงี้ยค่ะ ก็พูดว่า hvem เฉยๆก็ได้ค่ะ แต่ถ้าเต็มประโยคเขาก็จะพูดว่า hvem er det ใช่ไหมคะ เราพูดสั้นๆคำเดียวก็ใช้ได้เหมือนกันค่ะ ก็ติดตามครูต๋องไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะนำคำต่างๆในภาษาเดนมาร์กมาบอกต่อค่ะ วันนี้ก็อยากจะขอบคุณไว้สำหรับแค่นี้ค่ะ แล้วโอกาสหน้าเจอกันใหม่นะคะ